สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ทั้ง FC ในประเทศ และ FC ต่างแดนค่ะ วันนี้นิดวีแฟมิลี่จะพา FC ไปรู้จักลูกหม่อนกันค่ะ ไปติดตามรับชมและรับฟังเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ ลูกหม่อนเป็นผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่ เช่นเดียวกับสตรอเบอรี่ บลูเบอร์รี่ สามารถเจริญเติบโตได้ดีตั้งแต่เขตอบอุ่นถึงเขตร้อน มีลักษณะเป็นผลนวม รูปทรงกระบอก เมื่อออกผลใหม่ๆ จะมีสีเขียว เมื่อสุกจะมีสีม่วง แดงเข้มเกือบดำ ด้วยเป็นพืชอาหารตามธรรมชาติชนิดเดียวของหนอนไหม คนไทยจึงนิยมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ลูกหม่อนหรือมัลเบอร์รี่ค่ะ ลูกหม่อนสรรพคุณมีประโยชน์อะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ลูกหม่อน ชื่อนี้คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าบอกว่ามันคือมัลเบอร์รี่ หลายคนอาจจะร้องอ๋อขึ้นมาทันทีค่ะ เพราะมันก็คือผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่ เช่นเดียวกับสตรอเบอรี่ บลูเบอร์รี่นั่นเอง ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารและคุณประโยชน์มากมายค่ะ สรรพคุณมากมายขนาดไหน จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งผลไม้แสนอร่อย ที่คนรักสุขภาพห้ามพลาดเลยค่ะ โดยลูกหม่อนที่อร่อย หากขายผลสดจะต้องเก็บในช่วงที่สุกกำลังพอดีพอดี มีสีแดงอมดำ ถึงจะให้รสหวานอมเปรี้ยว หากมีสีแดงสดจะให้รสชาติเปรี้ยว หรือดำก็จะออกหวานขมเกินไปไม่อร่อย สามารถเก็บขายได้ราคากิโลกรัมละ 150 บาทเลยทีเดียวค่ะ จึงเป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกแล้วขายได้ราคา เหมาะกับเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการสร้างรายได้จากการทำเกษตรค่ะ ลูกหม่อนนอกจากเก็บผลกินสดๆ ก็อร่อยแล้ว ยังสามารถแปรรูปไปทำอาหารต่างๆ ได้มากมาย เช่นเดียวกับเบอร์รี่อื่นๆ คือนำไปตกแต่งเค้ก โดนัท พาย หรือจะทานคู่กับโยเกิร์ต ทำแยม ทาทานกับขนมปัง นำมาปั่นเป็นสมูทตี้ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพก็ได้ค่ะ หากใครอยากเพิ่มมูลค่าให้กับลูกหม่อนมากขึ้น ยังสามารถนำมาแปรรูปทำเป็นไวน์ได้อีกด้วยค่ะ วิธีการทำไวน์นั้น จะคัดเอาเฉพาะลูกหม่อนที่สุกแล้ว คือมีสีดำ นำมาคลุกเคล้ากับน้ำตาลในถังหมัก จากนั้นใช้มือขยำให้เนื้อลูกหม่อนเละออก เพื่อคั้นเอาน้ำออกมา เทใส่กะละมัง ปิดฝาให้สนิท แล้วนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 2 อาทิตย์ พอครบเวลาให้ซ้อนเอาเฉพาะผลลูกหม่อนออกมา ก็จะได้ไวน์ลูกหม่อนพร้อมดื่มเลยค่ะ ลูกหม่อนอุดมไปด้วยสารอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุมากมาย โดยเมื่อนำเอาผลลูกหม่อน 100 กรัม มาหาสารอาหาร พบว่าเต็มไปด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน ในส่วนของวิตามิน จะมีวิตามินซีสูงถึง 36.4 มิลลิกรัม และยังมีวิตามิน A B1 B2 B3 B6 และ B9 รวมถึงแร่ธาตุ เช่น แคลเซียม ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม แมกนีเซียม โซเดียม และสังกะสีค่ะ นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคต่างๆในร่างกาย ตัวอย่างเช่น แอนโทไซยานิน สารเควเซติน และสารแคมเฟอรอลค่ะ ซึ่งเมื่อได้ทานแล้วนอกจากจะได้รับสารอาหารครบถ้วน ยังช่วยป้องกันโรคร้ายที่อาจเกิดขึ้นกับร่างกายของเราได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของลูกหม่อนมีดังนี้ค่ะ 1. ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง ลูกหม่อนอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแอนโทไซยานิน ซึ่งจะช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็งเม็ดเลือด มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ การรับประทานลูกหม่อนอย่างสม่ำเสมอ จึงสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ 2. บำรุงระบบไหลเวียนโลหิต นอกจากป้องกันเซลล์มะเร็ง เจ้าสารแอนโทไซยานิน สารเควเซติน และสารแคมเฟอรอล ยังช่วยบำรุงระบบไหลเวียนโลหิต ทำให้หลอดเลือดแข็งแรง เลือดหมุนเวียนดี ป้องกันการเกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือด ในขณะที่สารอื่นๆ ก็จะช่วยในเรื่องของลดระดับน้ำตาลในเลือด สารกาบาช่วยลดความดันโลหิต ทำให้ลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจได้อีกด้วยค่ะ 3. ลดอาการปวดประจำเดือน ช่วยบำรุงครรภ์ ลูกหม่อนมีวิตามิน B6 ซึ่งจะช่วยลดอาการปวดประจำเดือน และลดการเกิดสิว เมื่ออยู่ในช่วงตั้งครรภ์ การทานลูกหม่อนก็ยังช่วยให้ทารกในครรภ์แข็งแรง และเติบโตได้ดี เพราะมีกรดโฟลิก ซึ่งช่วยทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงเจริญได้เต็มที่ ทำให้เซลล์ประสาทไขสันหลัง และเซลล์สมองเจริญเป็นปกติได้อีกด้วยค่ะ สำคัญมากๆต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ช่วงเดือนแรกๆ เรียกได้ว่าเป็นผลไม้ที่เหมาะกับผู้หญิงแบบสุดๆ มีประโยชน์ทุกช่วงวัยเลยทีเดียว 4. ช่วยในการลดน้ำหนัก หากท่านใดอยากหาผลไม้ทานเพื่อช่วยลดน้ำหนัก ลูกหม่อนถือว่าตอบโจทย์มากๆ เพราะมีแคลอรี่ต่ำ ทำให้ร่างกายเผาผลาญได้ง่าย ไม่มีตกค้างจนกลายเป็นไขมันส่วนเกิน จึงเป็นผลไม้สุขภาพที่สายเฮลตี้และคนอยากสุขภาพดีควรรับประทานค่ะ 5. บำรุงสายตาและผิวพรรณได้ดี ในลูกหม่อน 100 กรัม พบว่ามีวิตามินเอสูงถึง 25 หน่วยเลยทีเดียว จึงช่วยในด้านการบำรุงสายตา ป้องกันการเกิดต้อกระจก ช่วยบำรุงเหงือกและฟัน บำรุงผิวพรรณ และลดการอักเสบของสิวได้ดีเป็นอย่างมาก เมื่อรู้ประโยชน์กันไปแบบจัดเต็มแล้ว หากท่านใดชอบทานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ แล้วล่ะก็อย่าลืมลองหาซื้อลูกหม่อน หรือมันเบอร์รี่มาลองรับประทานกันดู เชื่อว่าอร่อยไม่แพ้สตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่ และราสเบอร์รี่แน่นอนค่ะ ซึ่งยังอาจหาซื้อได้ในราคาถูก ประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะขึ้นอีกด้วยนะคะ FC เมื่อรู้ว่ามีประโยชน์และสรรพคุณมากมายขนาดนี้ อย่าลืมไปหามาปลูกไว้ทานกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอฝาก FC เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม คอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดวีแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ